สวัสดีพี่น้องปองปายสุบองสุเกมื้อนี้พาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านโคกมนแล้วก็บ้านเมตตาตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยความจริงก็เป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ก่อนเป็นบ้านโคกมนวันนี้มันประชากรมันหลายมันน่าแน่นก็เลยแยกเป็นบ้านเมตตาอีกหมู่หนึ่งบรรพบุรุษเพิ่นมาจากอำเภอด่านซ้ายพุ่นดิประกอบไปด้วยสามปู่ปู่แรกนี่คือปู่สิงห์ชื่อเดิมคือปู่แก้วพี่น้องปู่แก้วนี่ไปอยู่ห้วยผูกกรก็เลยไปส่วนเอาปู่พิมพ์มาจากบ้านปักปวนส่วนเอาปู่วงมาจากวังแทนมีสามปู่ปู่แก้วจากห้วยผูกปู่พิมพ์จากปักปวนปู่วงจากวังแทนมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่บ้านโคกมนซุมื้อเนี่ยบัดนี้บัดแต่มีนามสกุลปุ๊บสามปู่นี่ก็เลยเป็นสามนามสกุลหลักๆปู่แก้วก็คือแก้วสุวรรณปู่พิมพ์ก็คือพิมพ์คีรีปู่วงก็คือวงแก้วสามสักนามสกุลเนี่ยเป็นนามสกุลหลักของบ้านโคกมนพี่น้องแต่ว่าสามปู่นี้แต่กกแต่เข้ากับมาจากด่านซ้ายพุละก่อนจากด่านซ้ายกับมาจากสปปลาวอีกรอบหนึ่งพี่น้องมาสร้างบ้านแปลงเมืองบ้านโคกมนเนี่ยบัดนี้เฮาสิและที่สำคัญบ้านโคกมนอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นบ้านเกิดหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นพระเกจิอาจารย์รูปดังของชาวจังหวัดเลยคนเคารพนับถือเบิดบ้านเบิดเมืองเบิดประเทศไทยฮอดต่างประเทศว่าเป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพี่น้องบ้านโคกมนนี่ฮุงเฮียงเลี่ยงเลี้ยมเจริญใบกะย้อนหลวงปู่ชอบนี่ก็คนมาสร้างมาแปลงนะบัดนี้หลวงปู่ชอบเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แสดงว่าบ้านโคกมนสิต้องสร้างก่อนปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บัดนี้เรามาฟังไทยเลยสำเนียงบ้านโคกมน
ชื่อว่าแม่หยังครับนี่นะ
นี่จังวิไม่ใหญ่วิ
แม่ใหญ่วิวินี่ซื้อเจ้าของหรือซื้อลูก
ซื้อซื้อเจ้าของซื้อถอน
ซื้อถอนลูกโกกมันซื้อวิดิเขาก็เลยเอิ้นว่าแม่ใหญ่วิ
จ้ะ
แล้วแม่ตูเอิ้นกันบ่ซุมื้อเนี่ยหรือว่าเอิ้นใหญ่เบิดแล้ว
เป็นใหญ่เนาะ
อืมแม่ตูบ่ใครใส่แล้วเนาะ
เขาบอกใช่อืม
บ้านนี้บ่ค่อยเอิ้นแม่ตู้
อืมเพิ่นสิ
ใช่แต่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่ติแ
แม่ใหญ่
อืม
ม่แม่ใหญ่นี่แปลว่าหยังแปลว่ายายติ
แปลว่าป้า
เออ
แต่ว่าใหญ่ไปป้าป้าเนาะว่า
แปลป้าติ
ผู้ใหญ่โมอะ
เออแม่ใหญ่แปลว่าป้าแล้วขยายนี่โบราณว่าจะได้ในบ้านโคกมนนะ
อืม
ว่าแม่ตูว่าแม่โซนบ่
แล้วไม่ตูไม่ซูนท่านแล้ว
แต่โบราณนะติ
เออ ไม่ใหญ่นะอืม
อืม
เรื่องนี้อื่นไม่ใหญ่นะ
แต่นี้เอิ้นแม่ใหญ่เบิด
อืม
แม่ตูแม่โซนบ่ใส่แล้วท่านได้เห็นหลวงปู่ซอบ่เบาใหม่บัดนี้
<laughs> เห็นอยู่
เห็นอยู่ได้ไปใส่บาตรเพิ่นบ่เห็นตอนเพิ่นย่างได้บ่
เนาะ ตอนเพิ่นย่างได้เห็นอยู่ แต่
อืม
ผู้น้อยอยู่ผู้เนาะ
อืม ตอนมาเห็นโดนๆตอนเพิ่นนั่งรถเข็นแล้วเนี่ยติ อืมคนมาห้าเพิ่นไล่บ่แม่
มาหลาย
เบิดประเทศไทยเพิ่นติ แล้วไทยบ้านได้เข้าพอเพิ่นง่ายบ่
เข้าง่าย อืม
อืม
อันเพิ่นย่างบ่ได้นี่บ่ได้กับ ผู้ไปเฝ้าก็อุ้มเพิ่นไปหันไปนี่ฮะเนาะ
ไทยบ้านเนี่ยติ อืม แล้วสุ่มเลี้ยนนี่เด้สุ่มเลี้ยนวัตถุมงคลนี่แม่ได้ไล่บ่
ได้หลายอยู่คันยายให้ลูกให้หลานเบิดเนาะ
อืมบ่ปั่นให้ลูกผู้มาท่ายนี่นั่น
บ่เลีย บ่เลีย <laughs> บ่เลียแล้ว
อื
เอาให้ลูกให้หลานเบิดแล้ว
ม เอาให้ลูกให้หล้านเบิดแล้ว ในบ้านโคกมนคือสิได้ไล่เนาะเลี้ยนเพิ่นเนาะ
ได้หลายอยู่
อืม ก็สิบ่เลี้ยติดหันจักหน่อยแหน่นึงแม่
<laughs> แต่แต่อันซื้อปีกายนี่แล้วนะอันเพิ่นปูด้านนี่ที่ไปอาดหมาใหม่นะ
อืมมีแต่ มีแต่รุ่นใหม่ๆติ
เพิ่นเอามาขาย
อืม
เพิ่นเอามาขายอันซื้อร้อยหนึ่งได้สามเดือนที่เฮือปีกายนะ
เฮ้ยอยากได้รุ่นเก่าๆพุ่นแน่เว้ยเฮ้ย
นำ มันบ่มีแล้วเนาะเอาให้ลูกให้หลานเบิดอ่ะ เอาให้ลูกวันนี้ลูกสายผู้ลาเนี่ยก็ว่ามันเฮียแล้วจมว่าซั่นนะ
อืมเฮ็ดเด่นหลวงปู่โซบเฮีย
เออ
โอ้เสียดายเก่งใช่ป่ะ
เดือนใหญ่อะ
อืม
เฮียว่ากลม ข้อม ไงออกวะ
บ้านเฮานี้ นามสกุลไล่ๆนี่นามสกุลยังแม่บ้านโคกมนนะ
พิมพ์คีรีเนาะไล่กับวงศา
พิมพ์คีรีโอ้ อ๋อเจ้าเจ้านามสกุลยังนะแม่
พิมพ์คีรีเนาะ
พิมพ์คีรีนี่ของพ่อหรือของพ่อ
ของกว่า
เออนามสกุลพ่อเด้
ของพร นามวง
นามวง นามวงก็ไล่ติ
เออพอพอมาแต่บ้านปกวนบ่ไล่ละ
อ๋อแต่วังคีรีละพิมพ์คีรีไล่กว่า
พิมพ์คีรีเนาะไล่
อืมแม่นี่ก็ได้ เป็นพิมพ์คีรีนะครับเนาะ มียังเว้าสู่ฟังอีกบ่
<laughs> บ่ละ
ยิ้มดีจังไทยบ้านโคกบนนะยิ้มดีจัง
บ่มีความเบ้าเนาะโอ้ยความเบ้าหลายก็เลยแต่ยิ้มเนาะ <laughs> ความเบ้าบ่หลาย
เราบ่ไล่ ฟังพอเป็นตัวอย่างครับผมไทยเลยสำเนียงบ้านโคกมนครับผมเป็นคนบ้านโคกมนโดยกำเนิด แต่ว่าเสียไส้ไหลรองอาจจะเป็นปักวันติพอเป็นปักวันติแม่
พอมาแต่ปักหวัน
แม่เด้เป็น
แม่อยู่นี่เนาะ
เออแต่กสิ
แม่ก็อยู่นี่
กสิเว้าสำเนียงนำแม่ละส่วนใหญ่ลูกก็สิเว้าได้แม่แล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> สำเนียงบ้านโคกมนเด้อพี่น้องเด้อ คุณ
แม่ก็
แม่ยายวิหรือแม่ยายทร
วงศาเนาะ
พิมพ์คีรีครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีนี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดี
เที่ยวบ้านโคกมนบ้านเมตตาพี่น้องแนมเข้ามาเห็นเฮียนเก่าอู้ เตะตาพอดีเลยก็เลยขออนุญาตถ่ายในเด้อครับว่า อืม เจ้าของคนนี้รุ่นลูกรุ่นหล้านแล้ววะนี่นะ อันนี้เป็นรุ่นหล้านหรือรุ่นเล่นครับนี่นะ
จ้ะอันนี้เลน
เออรุ่นล้าน อืมให้เบิ่งข้างถึงนี่เด้อครับ
จ้ะ
<laughs> ขออนุญาตขึ้นถึงเฮียนเด้อครับ
อันกันมาไว้นะ
โอ้กันมากันเต็มมาวะคนคนขึ้นได้อยู่วะ
จ้า
<laughs>
อันนี้มางมางออกนี่จ้ะนี่นะตอนแรกมันนี่เป็นอันสารลงมานี่มั่งนี่ก็เป็นสารเก่า
โอ
จ้ะเรามางออกถมที่ดิน
้ โอ้แถวนี้สิเป็นศาลต่อมาเสานี้นะตีศาลต่อมาเสานี้
จ้า จ้า
อืมเหมาะ
ทางลุมมันกาถมที่ขึ้นเนาะ
อ
มันืตำเพิ่นเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะ
ม โอ
จ้าเพิ่นเลี้ยงควาย
้ เอางัวเอาควายไว้แต่ตาราง
ไว้ใต้ตลาด จ้า
เสานี้ดีดขึ้นใหม่บ่ครับนี่นะ
จ้าดีดขึ้น
โอ้เป็นเสาสมัยใหม่เนาะ
บ่เสาอันเสาปูนท่านก่อเองที่ฮะนะ
เออเสาปูนเสาเองเนอะ
เพิ่น จ้าเพิ่นก่อเองตั้งแต่สมัยโบราณพุ่นเนาะ
เอ อ อืมฮะเนอะ อื
<laughs>
มแต่มาดีดขึ้นซื่อๆติ
จ้าดีดขึ้นซื่อๆ
อืมบ้านโคกมนพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้แยกเป็นบ้านเมตตาบ่ครับ
จ้า
อืมเฮียนโบราณ
สร้างซองเห็นเนาะค่ะ <laughs> ที่เดือดปานได้ก็ซองเห็นเนาะ
<laughs> แล้วขี่รถเข้ามาแล้วแนมเห็น อืม โอ้เป็นลองอองดีแท้วะเนาะ มีคนอยู่บ่ครับนี่นะ
อัน ภาพลูกอะอยู่เมืองเลยเนาะสิกลับมาอยู่แต่เรือบ่ค่อยได้อันขึ้นไปทางเทือ
อืมแต่ยังเป็นลองอองดีจังพี่น้อง ประตูนะ ประตูกับประตูโบราณ
ลงมา
นะประตูโบราณ ประตูโบราณ มองนี้เพิ่นสิต่อศาลออกไปแต่ว่า หลังจากนั้นเพิ่นมางศาลออกก็สิพวกสิพวะเนาะจะมางศาลออก พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะไปเบิ่งไปเบิ่งข้างๆต่อพี่น้อง
เบิ่งทางข้างบ่ได้เบิ่งทางข้าง อืม หน้าต่างนะโอ้ หน้าต่างปองเอี่ยม งามเก่งพี่น้องอืมทาสีแบบโบราณ โอ้ยอ่อนสอนให้ อายุหลายปีเติบกว่านี้นะ เพราะว่าแม่ยายนี่ก็อายุ เราเสียแล้วแม่ยายเจ้าของเฮียนนะ เสียตอนเก้าสิบกว่าปี นับตอนนี้ก็ร้อยกว่าปีแต่เฮียนนี้บ่ฮอดดอก เพิ่นว่าเฮียนนี้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีนี่วะ
ลูกรุ่นล้านเพิ่นครับผม รุ่นลูกรุ่นล้านเจ้าของเฮียน ทางค้างนี่ต่อออกมาใหม่ติครับนี่นะ
จ้าอันนี้ก็ออกมาใหม่
อืมทางข้างเกาะออกมาใหม่ครับผม คือเฮียนหลังใหญ่แท้แสดงว่าเพิ่นเป็นผู้หั่งผู้มีว่าแต่ก่อนนะ
อืมบ่หรอก
คือได้เฮียนหลังใหญ่แท้ซะนะ อืม เป็นดังนี้เลยครับผมบ้านเก่าอยู่โคกมนมีอีกบ่ครับนี่นะ เห็นบ่
ทางใดอีกนะ เพิ่นก็มางออกเฮ็ดใหม่เบิดแล้วเนาะจ้า
มางออกเห็ดใหม่เบิดแล้วเนาะรุ่นลูกรุ่นล้านนะ
จ้า
อันนี้เก็บไว้ซะนี่นะ
ย่างบ่ได้ที่หอเจ้านั้นย่างบ่ได้
ข้าข้าอ่อนยังได้อยู่เลยแต่ บ่แข็งแรง
อืมเมื่อว่าเป็นแนวได้ก็
เป็นโรคสมองนี่ก็ เนี่ย
สมองเส้นเลือดสมองตีบ
เออถึงเนี่ยสมองตีบนะ
อืมอายุจักปีแล้วนะพ่อ
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่เจ้าเกิดอยู่โคกมนนี้
เออเกิดอยู่โคกมนนี่แหละ
พ่อแม่ก็เป็นคนโคกมนนี้ติ
คนโคกมนนี้
นามสกุลยังนะพ่อ
นามสกุลแก้วสุวรรณนะ
แก้วสุวรรณโอ้นามสกุลหลวงปู่ซอบบ่
ครับ
หลวงปู่ซอบนี่ก็แก้วสุวรรณติ
แก้วสุวรรณ
โอ้ เป็นพี่น้องกันติ
เป็นพี่น้องกัน
ให้ขออนุญาตถ่ายคลิปไทยเลยปั้นโคกมนนะเด้อครับผม
เออ อืม
เอาแล้วเราว่าตุ่มหลวงปู่ซอบนี่ย้ายไปอยู่ทางอุดรติพ่อ
เออเพิ่นช่วงนั้นเพิ่นนานเพิ่น มันมันแต่เก่าทุกข์เนาะ
อืมก็เลยไปห้าม
ให้นาตากาก็บ่มีอาศัยว่าบ่ได้ ฝนดีได้ก็หากันไป
อืมเพิ่น
นั่นล่ะไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มันหาก็กลับขึ้นมา
ไปห้าไปหาดินหาดอนซะนี่ติ
เออ
อืมแต่ส่วนหนึ่งก็บ่ไป
แต่ว่า บ่
อืม
ที่อยู่อยู่
ก็มีบางส่วนก็ไปอยู่ทางอุดรพ้นบ้านหนองบัวบานเนาะที่เพิ่นลงประวัตินะ
ครับครับครับนอนนอบานนองบ่ซอ
เอออำเภอหนองวัวซอ
เออ
จุ่มหลวงพ่อแม่หลวงปู่ซอบไปเนาะ
ครับ
นามสกุลเดียวกันกับพ่อนี้
ครับ
แก้วสุวรรณคือกัน
ครับ แต่สุวรรณกันนะ
อืม โอ้
แล้วก็
เพิ่น เพิ่นไล่ครับเพิ่นไล่ลำดับนี้เจ้ามีศักดิ์เป็นหยังเป็นล้านเพิ่นติพอ
โอ้ยมัน ก็จะเป็นล้านนั่นล่ะ
อืม
มันจะดูโน่นของเพิ่นก็
มันโดนนะ
มาจนว่าจนจะ จะเต็มบ้านมันไป
แก้วสุวรรณเนี่ยติ
ก็จะว่าเออ
เออมันไล่จังติ
เออคล้ายๆกับอัน หญ้าเกิดมามันแพ้ไปนะ เออ แล้วมันกกมันตายนะ
เอ อ
เออ
ลูกหลานกัน
เออ
จักเป็นไส้ได้เป็นไส้ได้มาติ
โอ้ยจะตายได้จะตายได้
มันแตกเป็นแตกไปเนาะ
เออ
<laughs>
คือลูก ก็ตายเล่นกัน ผู้นั้นเป่าเมียอยู่โคราช
เออ
นามสกุลแก้วสุวรรณมีแต่แต่ลูกสาวคุณก็ได้
เออ
นั่นล่ะกวางไปนั่นล่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นแต่พ่อตาแม่ยายที่พ่อตู้แม่ตู้นี่บ่เอิ้นแล้วติ
บ่เอิญ
แต่กี้นี่เอิ้นบ่
แต่เก่าก็ เอ๊ะเกิดมาเกินแต่พอตามแม่ยายลูกเลย
เออพ่อโซนแม่โซนพ่อตู้แม่ตู้นี่บ่เอิ้นติ
เออ บ่ใครเอิ้น
เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่เดี๋ยวเอิ้นบ่
เอิ้นอยู่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แปลว่าหยังทางนี้นะ
อย่างนี้นะเจ คือเป็น เป็นอ้ายของ
เป็นป้าเป็นลุงซะนี่ติ
เออเป็นป้ายเป็นลุงนะ
โอ้
เป็นป้าเป็นลุงนะ
ตอนนี้เนาะ ทางทางโคกมนในกันสนีเนาะ
ครับ
ไล่ลำดับญาติกันสนี
ครับครับ
นี่เป็นไทยเลยสำเนียงบ้านโคกมนเด้อพี่น้องเด้ออีพ่อซื้ออย่างก็
ผมชื่ออุดม
อุดมแก้วสุวรรณ
ครับ
นามสกุลเดียวกันกับหลวงปู่ชอบแก้วสุวรรณ
ครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อครับผม